สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Most News นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับเราสองคนค่ะ แนนนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะและฟลุกสาวิตรีสารวาสนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีหลากหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของทาง NECTEC นะคะ ได้จัดงานมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสี่ ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะคัดเลือกและผลักดันผลงานเยาวชนนั้น ไปสู่การแข่งขันบนเวทีโลกค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเรื่องของทางมหาวิทยาลัยสุรนารีนะคะ ได้จัดประชุมวิชาการนานาชาติ ทางด้านเทคโนโลยีจากทั่วโลก และก็ร่วมฉลอง ยี่สิบห้า ปีด้วยค่ะ
รวมไปถึงค่ะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะจับมือร่วมกับกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นการระดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดจากทั่วประเทศเลยนะคะพร้อมกันที่จะขับเคลื่อนงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมสู่แผนพัฒนาของจังหวัดค่ะและอีกหนึ่งเรื่องส่งท้ายในช่วงของ MOST UPDATE นั่นก็คือทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวทนนะคะพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะได้มีการจัดโครงการสัมมนาในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และก็ประสิทธิภาพการผลิตด้วยการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้ในช่วงนี้กับ MOST UPDATE ค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยค่ะจัดพิธีลงนามข้อตกลงบันทึกความร่วมมือกันนะคะเรื่องของการพัฒนาจังหวัดด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมรามาการ์เด้นค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดรพิชัยสนแจ้งผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดีในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในเรื่องการพัฒนาจังหวัดด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยความร่วมมือในเรื่องดังกล่าวสืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นชอบให้ขับเคลื่อนนโยบาย และยุทธศาสตร์ระดับจังหวัดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาชีวิต เศรษฐกิจและสังคมของประชาชนในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดนิทรรศการ โดยเป็นการนำผลงานเด่นของหน่วยงานต่างๆ ภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมานำเสนอ รวมทั้งเปิดเวทีให้ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ และผู้แทนจากภาคเกษตรกร ได้บอกเล่าถึงความสำเร็จจากการที่นำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมลงไปช่วยในแต่ละพื้นที่ ทางด้านดร.พิชัยสนแจ้ง ได้กล่าวว่าตัวเองรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลได้มีการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ เน้นการเข้าใจ การเข้าถึง และการพัฒนาภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด โดยปฏิรูปประเทศบนพื้นฐานของปัญหาและความต้องการของประชาชน ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การวิจัย และพัฒนาการสร้างนวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ในชุมชน ทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากล่าวว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการในเรื่องของการบริหารงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในพื้นที่จังหวัดให้เป็นรูปธรรม และต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ ซึ่งในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ บุคลากรของกระทรวงมหาดไทยจำเป็นที่จะต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม ใช้จุดแข็งของกระทรวงมหาดไทยที่มีความพร้อมด้านบุคลากรที่กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ สามารถบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการได้ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคเอกชนและหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ซึ่งทางด้านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ได้กล่าวว่าหนึ่งในแผนปฏิรูปของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือการใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสังคมและชุมชน ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว จะยึดหลักการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดที่รับผิดชอบงานยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดให้เป็นผู้บริหารสายวิทยาศาสตร์จังหวัดระดับสูง และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการพัฒนาจังหวัด และนำเสนอข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ตลอดจนแนวทางการพัฒนาจังหวัด โดยมีการแต่งตั้งที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ประจำจังหวัดหรือ พี เอส เอ Provincial Science Advisor ซึ่งจะทำให้การดำเนินงานเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายมีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้บริหารจัดการตนเองด้วยความรู้ได้ อันจะนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามแนวทางของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งคุณวิบูลย์สงวนพงษ์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางกระทรวงมหาดไทยมีความยินดีที่จะร่วมมือกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการบูรณาการการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดร่วมกัน ซึ่งนับได้ว่าเป็นความสำเร็จและความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่ง ของการดำเนินงานตามกรอบความร่วมมือในบันทึกข้อตกลง เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนการทำให้ประชาชนมีความสุข มีความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพงษ์แพสุวรรณได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีบทบาทในการขับเคลื่อนงานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมลงพื้นที่สู่จังหวัด ชุมชน และท้องถิ่น ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง Geographical Area Based Mapping เป็นแผนงานโครงการในการขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ในระดับพื้นที่ Area Based สอง กลไกการดำเนินงานของวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น งานของวิทยาศาสตร์ระดับพื้นที่ตามภารกิจหลักของหน่วยงานในสังกัดทั้งหมด สิบห้า หน่วย สอง คลินิกเทคโนโลยีที่มีพื้นที่ให้บริการจำนวน เจ็ดสิบ เครือข่าย หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่ง สาม อาสาสมัครวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ ศูนย์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้า อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ซึ่งมีเครือข่ายอุทยานที่ร่วมกันดำเนินการโครงการมีทั้งหมด สาม แห่ง หก โครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย มีเครือข่ายอยู่ทั้งหมด สิบ แห่งด้วยกัน เจ็ด เครือข่ายภูมิภาคของหน่วยงานในสังกัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แปด คาราวานวิทยาศาสตร์ เก้า หมู่บ้านแม่ข่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน หกสิบเจ็ด จังหวัด สามร้อยเก้า หมู่บ้าน และสุดท้ายจะเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงมหาดไทยในการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ซึ่งทั้งหมดนี้คือ สิบ กลไกในการดำเนินงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ สาม นั่นก็คือเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม สู่การปฏิบัติ โดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงมหาดไทย มีการจัดตั้งคณะทำงานพัฒนาจังหวัด โดยจะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดในการทำหน้าที่ผู้บริหารวิทยาศาสตร์จังหวัดระดับสูง พร้อมด้วยปลัดกระทรวงทั้งสองกระทรวง เป็นประธานคณะกรรมการร่วม เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพร้อมกำหนดกรอบแนวทางการผลักดัน แผนงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีร่วมกัน และบรรจุในแผนพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเชื่อมโยงการดำเนินงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมในระดับพื้นที่ของจังหวัดต่อไปค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในปีนี้ก็จะนำเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมไปถึงนวัตกรรมนั้นเข้ามาพัฒนาประเทศค่ะ การที่จะพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนนั้น ก็คงจะต้องลงลึกไปถึงเรื่องของจังหวัดต่างๆค่ะ ก็จะต้องมีคนพื้นที่เพื่อที่จะทราบปัญหาแน่แท้ของพื้นที่นั้นๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมไปถึงนวัตกรรมนั้น เข้าไปแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะมีการพัฒนาประเทศต่อไปและอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นโครงการดีๆที่จัดขึ้นค่ะ ทาง NECTEC นั้นได้จัดงานมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศ แห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสี่ ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะคัดเลือกและผลักดันผลงานของเยาวชนนั้นไปสู่การแข่งขันระดับโลกค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า NECTEC สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้ร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะ เพื่อที่จะเตรียมจัดงานมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสี่ หรืองาน Thailand ไอ ที Contest Festival สองพันสิบห้า ขึ้นค่ะ เพื่อสร้างเด็กไทยหัวใจ ไอ ที มีเวทีจุดประกายความคิดความฝัน สร้างแรงบันดาลใจ และเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทยจากทั่วประเทศนะคะ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้นมาประชันความสามารถกันค่ะ เพื่อที่จะเฟ้นหาความเป็นสุดยอด โดยผลงานที่ได้รับรางวัลนั้น จะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมจากมูลนิธิสยามกัมมาจล เพื่อที่จะพัฒนาผลงานให้ได้ใช้งานจริงในอนาคตค่ะ รวมทั้งเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ โดยภายในงานนะคะจะมีการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เพื่อที่จะชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และยังมีการแสดงผลงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆนะคะ อาทิเช่นโปรแกรมเกมค่ะ เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ โปรแกรมเพื่อช่วยคนพิการและผู้สูงอายุ รวมไปถึงโปรแกรมสำหรับอุปกรณ์เครือข่ายเคลื่อนที่ หรือว่า mobile application รวมทั้งการแข่งขันประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อค้นหาสุดยอดนักประดิษฐ์ นักอิเล็กทรอนิกส์วัยเยาว์ที่สร้างสรรค์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของดรสรันสำริดเดชขจร ผู้อำนวยการ NECTEC ค่ะ
เออจริงๆเอ่อผมชอบทุกโครงงานนะครับ เพียงแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อก็เห็นใจน้องๆที่ไม่สามารถมางานในวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างพื้นที่เราจำกัดด้วยเอ่องบประมาณเราจำกัดด้วยนะครับ ก็เลยต้องคัด เอ่อผลงานที่เราคิดว่าเอ่ออยู่ในกรอบที่เรามีอยู่นะครับมาแสดงจริงๆแล้วมันจะมีผลงานที่น่าสนใจกว่านี้เนี่ยเอ่อซึ่งไม่ได้มาในวันนี้นะครับ ก็เอ่อเขาเรียกว่ามันมีหลายๆรอบที่เราคัดขึ้นมานะครับสำหรับงานวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีผสมกันระหว่างทางซอฟต์แวร์มีก็มีนะครับ ทางเขาเรียกฮาร์ดแวร์ที่เป็นชิ้นเป็นอันก็มี หรือเป็นการผสมผสานกันทั้งสองฝั่งก็มีนะครับเอ่อจุดสำคัญที่เห็นได้ชัดคือว่าจะเห็นว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเอ่อเขารู้ว่าโจทย์ปัญหามันคืออะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเด็กกรุงเทพเด็กต่างจังหวัดก็คิดได้เหมือนกันนะครับงั้นจากโจทย์ปัญหาที่เขาเจอเนี่ยเขาก็สามารถเอาความรู้ที่เขาเรียน แล้วก็เสาะแสวงหาความรู้ความเชี่ยวชาญใหม่ๆนะครับมาเสริมในการที่จะ เขาเรียกศึกษาโจทย์ปัญหาเขาหรือว่าลดประเด็นปัญหาที่เขาเจอมาโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ
สำหรับงานนี้นะคะถือได้ว่าเป็นการรวมสุดยอดผลงานที่พัฒนาจากความรู้และความสามารถของเยาวชนไทยทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา และบุคคลทั่วไปนั้น ให้สามารถนำความรู้ ความสร้างสรรค์ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ไอ ที และซอฟต์แวร์ ในงานครั้งนี้นะคะได้จัดผ่านไปแล้วค่ะ จัดขึ้นเมื่อระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์สำหรับกิจกรรมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ จะมีการแบ่งออกเป็น สาม กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เป็นการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อที่จะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมที่สองค่ะ เป็นการประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ และกิจกรรมที่สามนะคะ เป็นการแข่งขันประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่ สิบสี่ สำหรับผลงานของเยาวชนไทยที่ร่วมประกวดในครั้งนี้นะคะ มีมากกว่า หนึ่งร้อย โครงงานด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เยาวชนนะคะให้รักแล้วก็สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมให้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศไทยด้วยเรื่องของวิทยาศาสตร์อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะครั้งนี้เป็นงานสัมมนาค่ะเป็นความร่วมมือของสองหน่วยงานที่จัดขึ้นนะคะนั่นก็คือทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวทนค่ะโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงร่วมด้วยศูนย์บริการปรึกษาการออกแบบและวิศวกรรมสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช ได้มีการจัดงานสัมมนาในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และประสิทธิภาพสำหรับการผลิตด้วยการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ โดยกิจกรรมการสัมมนาในครั้งนี้อยู่ภายใต้โครงการยกระดับขีดความสามารถด้านการออกแบบเชิงวิศวกรรมของผู้ประกอบการเพื่อช่วยสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการและบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบเชิงวิศวกรรมและการผลิตในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่และปรับปรุงผลิตภัณฑ์เก่าโดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระบวนการการผลิต โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรวัลลภสุรกำพลธรผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงของสวทนเป็นประธานในการเปิดโครงการและเรามีเสียงสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์ดรวัลลภสุรกำพลธรค่ะ
คืองานนี้เราเห็นเล็งเห็นความสำคัญนะครับว่าเพราะว่าในอดีตเนี่ย ประเทศไทยเราพัฒนาโดย ใช้ทรัพยากรของประเทศ อาศัยค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็เป็นการเอากระบวนการผลิตที่มาจากต่างประเทศเลยมาผลิตในประเทศไทย แล้ว ใช้ค่าแรงขั้นต่ำเป็นเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า เราพัฒนาอย่างนี้ต่อไป จะพัฒนาไปไปได้ยากเพราะฉะนั้นจะต้องยกระดับความสามารถของวิศวกร ของบริษัทหรือของภาคอุตสาหกรรม ขึ้นมา ซึ่งเราก็รู้จักกับหน่วยงานหนึ่งครับของสวทชนะฮะคือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า ดี อี ซี ดี อี ซี ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาทางด้าน เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องกล เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาก็คือเป็นหน้าทำเราทำหน้าที่เชื่อมโยง ให้กับผู้ประกอบการที่โดยเฉพาะที่เป็นเจ้าของบริษัทกรรมการผู้จัดการวิศวกร มารู้จักกับนักวิจัยของสวทชนะครับของเด็กเพื่อให้รู้จักกันแล้ว เรียนรู้ซึ่งกันมีประสบการณ์มาเรียนรู้กันว่า ปัญหาคืออะไรซึ่งทางทาง นักวิจัยของสวทชก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาหรือเสนอแนะแนวคิด มันเป็นการเริ่มต้นทำงานร่วมกันระหว่างภาคเอกชนกับหน่วยงานของรัฐ
โดยงานสัมมนาในครั้งนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ฝีมือดีค่ะอย่างศาสตราจารย์ดรปราโมทเดชะอำไพท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติสวทช ได้มีโอกาสบรรยายในหัวข้อการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการเพิ่มประสิทธิภาพอุตสาหกรรมไทยและคุณยศกรประทุมวันบรรยายในหัวข้อการประยุกต์ใช้การออกแบบวิศวกรรมในอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต นอกจากนั้นค่ะยังมีเสวนาความสำคัญของการออกแบบวิศวกรรมกับอุตสาหกรรมในปัจจุบันโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐอาทิสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ไทยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงสวทน สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์และมีการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ประกอบการที่ใช้การออกแบบเชิงวิศวกรรมในการพัฒนาธุรกิจของตนเองอาทิบริษัท Winner Group Enterprise จำกัดมหาชนบริษัท พี เอ พี Gas and Oil จำกัดบริษัทสุเมธวินเทรดจำกัดและบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาในงานครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการสัมมนานะคะก็จะเป็นองค์ความรู้ที่มอบให้ไปสำหรับผู้ที่มาสัมมนาในครั้งนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ณปัจจุบันมีผลเป็นอย่างมากสำหรับการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคค่ะและก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้ด้วยค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะได้มีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติในเรื่องของเทคโนโลยีจากทั่วโลกแล้วก็มีการร่วมฉลอง
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีด้วยค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเผยค่ะได้เตรียมจัดประชุมวิชาการครั้งสำคัญเพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลองการสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในเดือนกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมระดมมหาวิทยาลัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากทั่วโลกนะคะ ได้ร่วมกันมาถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในหัวข้อโอกาสและบทบาทของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาประชาคมโลกอย่างยั่งยืนค่ะ พร้อมเดินหน้าผลักดันการจัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี หรือว่า University of Technology Network หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ยู ที เอ็น นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะเสริมศักยภาพและความเข้มแข็งทางด้านวิชาการและการวิจัยระหว่างกัน รวมไปถึงการเชื่อมโยงไปสู่ภาคอุตสาหกรรมค่ะ ทางด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสาทสืบค้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทสนะคะ ท่านก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า เป็นที่ยอมรับและตระหนักทั่วโลกว่าการศึกษาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมทั้งโลก ซึ่งในยุคปัจจุบันได้ถูกประสานเชื่อมโยงเข้าหากันในทุกทวีป รวมไปถึงการเชื่อมประสานทางด้านวิชาการในฐานะที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้น เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติที่ให้การสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้กำหนดจัดการประชุมสัมมนาวิชาการนานาชาติ ในกลุ่มมหาวิทยาลัยด้านเทคโนโลยีทั่วโลกค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยระดมมหาวิทยาลัยทางด้านเทคโนโลยีทั่วโลกนะคะ กว่า ห้าร้อย แห่งที่กระจายอยู่ทั่วทุกทวีป และมหาวิทยาลัยในต่างประเทศที่ทางมทสนั้น ได้มีความร่วมมือทางวิชาการระหว่างกันกว่า แปดสิบ แห่งค่ะ รวมไปถึงสมาคมมหาวิทยาลัยแห่งเอเชีย และแปซิฟิก และมหาวิทยาลัยสมาชิก รวมไปถึงมหาวิทยาลัยในประเทศไทย รวมแล้วมากกว่า สองร้อย แห่งนะคะ ที่เข้าร่วมประชุม เพื่อที่จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักทางด้านวิชาการ ในโอกาสเฉลิมฉลองปีรัชดา หรือมทสนั้นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้น ได้รับเกียรติจากผู้บริหาร จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ จากทวีปอเมริกาเหนือยุโรป และเอเชียนั้นตอบรับเข้าร่วมการประชุม อาทิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางประเทศสิงคโปร์ค่ะ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไต้หวัน มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูประเทศแคนาดา มหาวิทยาลัยคาเนจีเมลอนประเทศสหรัฐอเมริกา Imperial College ประเทศอังกฤษค่ะ อาร์ เอ็ม ไอ ที ประเทศออสเตรเลียเป็นต้น โดยผู้บริหารระดับสูงนั้นจะร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อโอกาสและบทบาทของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาประชาคมโลกอย่างยั่งยืน การประชุมในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของมหาวิทยาลัยทางด้านเทคโนโลยีระดับโลก และจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่ก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาการตลอดจนการแสดงความคิดเห็น การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การบริหารการจัดการที่นำไปสู่ความเป็นเลิศ ทางด้านวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของมหาวิทยาลัยในด้านการพัฒนาต่างๆค่ะรวมไปถึงระดับประเทศและสากล ตลอดจนติดตามการก้าวหน้าทางด้านวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในปัจจุบัน รวมไปถึงการเชื่อมความสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้น จะใช้วาระพิเศษนี้ ในเรื่องของการผลักดันการจัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของไทย เพื่อที่จะเสริมศักยภาพ และความเข้มแข็งทางด้านวิชาการและการวิจัยระหว่างกัน และการตั้งศูนย์ความเป็นเลิศร่วมกัน รวมถึงการเชื่อมโยงและเชื่อมต่องานวิจัยด้วยกันค่ะ และก็นวัตกรรมกับการนำไปใช้ในภาคเอกชนและอุตสาหกรรม และสนองตอบเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลนะคะ เช่นระบบการขนส่งโดยราง เทคโนโลยีนาโน หุ่นยนต์โรบอท เทคโนโลยีเซ็นเซอร์เป็นต้นนั่นเองค่ะ โดยในเบื้องต้นนะคะ จะประสานงานกับอธิบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของรัฐ ห้า แห่ง นั่นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันเป็นเบญจภาคี เพื่อการลงนามก่อตั้งเครือข่ายดังกล่าว โดยมอบหมายให้ฟอรัมวิชาการและวิจัยไปหารือแนวทางสำหรับการดำเนินงานและการจัดทำข้อตกลงให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
ก็ต้องแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทสนะคะที่ดำเนินการมาครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็การประชุมเชิงวิชาการในครั้งนี้ที่ถือว่าเป็นการรวบรวมมหาวิทยาลัยชื่อดังจากต่างประเทศทั่วโลกเลยนะคะมาร่วมกันประชุมเชิงวิชาการจะทำให้เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ค่ะ
รวมถึงณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของงานวิจัยนั้นถือว่าเป็นแรงงานเป็นตัวสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของงานนวัตกรรมทำให้เรื่องของวิทยาศาสตร์นั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจไม่ว่าจะในส่วนของประเทศไทยหรือว่าสังคมโลกให้มีจุดแข็งที่ดีต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าค่ะเรื่องราวของ Most World นะคะหลายครั้งที่เราสองคนเคยพูดถึงจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของคนไทยไม่ใช่ไม่ดีแต่เคยตั้งข้อสงสัยไหมว่าทำไมคนไทยเองถึงไม่ยอมรับและไม่ยอมใช้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันค่ะรวมถึงเรื่องราวของไข้หวัดนกณวันนี้ค่ะในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมแม้กระทั่งนำมาใช้ในเรื่องของทางการแพทย์มนุษย์พยายามที่จะพัฒนาให้หนีแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้แนนเชื่อว่าเขามีการพัฒนาตัวเองตามจนตอนนี้นะคะก็มีไข้หวัดนกออกมาระบาดเป็นสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
เอช เซเว่น เอ็น ไนน์ อาจจะระบาดทั่วโลก ถ้าไม่รีบป้องกัน แล้วก็ไม่รีบเป็นแก้ไข อาจจะมีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้
ค่ะ
ติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Most World ค่ะ